สวัสดีค่ะ วันนี้วันฝนตก ฉันเหงาจริงๆเลย ไม่รู้จะทำอะไร เพราะโดนกักตัวมาหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้ไปขายของเลย ก็เลยนึกว่าเรายังไม่ได้รีวิวสกินแคร์กลางวันให้เพื่อนๆดูเลยนะ ก็เลยมารีวิวสกินแคร์กลางวันให้ดูกันนะคะวันนี้นะ เริ่มจาก อ่ะ ใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าจูนมีอายุ สี่สิบ แล้วนะคะ แล้วก็มีอาชีพเป็นแม่ค้าตลาดนัดนะคะ ก็เลยต้องเจอทั้งฝุ่นมลภาวะนะคะ และสกินแคร์ที่ใช้แล้วเห็นผลนะคะ จูนก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะคะ เริ่มจากโฟมล้างหน้าที่ใช้นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้นะมันจะช่วยเรื่องอ่าสิวผดที่เราเกิดขึ้นจากการใส่แมสนะคะ ดีจริงๆนี่หมดแล้วนะ หมดแล้วค่ะ ใช้ดีจริงๆ หลังจากการล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ จูนจะไม่ได้ ใช้สำลี จะไม่ได้ใช้สำลี ใช้ทิชชู่ หรือว่าใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้านะคะ ก็คือจะปล่อยมันแห้งเองนะคะ เพราะปกติเป็นคนหน้าแห้งไง อาบน้ำเสร็จเดินมาถึงห้องก็คือหน้าฉันจะแห้งเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จูนก็จะมาใช้น้ำตบนะคะ น้ำตบที่จูนได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ซี เอ ทู White นะคะ น้ำตบถูกและดี ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื่นนะคะ และเขาเคลมว่ากระจักกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่เรื่องความกระจ่างใสยังไม่เห็นนะคะ นี่ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าตัวนี้หมดนะคะ จูนก็จะ เปลี่ยนไปใช้เป็นตัวใหม่ เพราะว่ามีตัวอื่นที่อยากใช้อยู่ และก็ได้ไปสอยมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้ำตบโคเซ่ค่ะ น้ำตบผีดิบในตำนานนะคะ ตัวนี้เขาเป็นสูตรใหม่นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อ่า ใช้แล้วอ่ะก็คือผิวมันจะชุ่มชื่น สูตรเก่าอ่ะเขาจะมีแอลกอฮอล์ คนที่ผิวแห้งใช้ไม่ได้นะคะ แต่สูตรนี้นะคะเขาปรับสูตรมาแล้วนะคะ คนที่ผิวแห้งใช้ได้นะคะ จะทำให้ผิวชุ่มชื่นและหน้าขาวกระจ่างใส เดี๋ยวผลลัพธ์ได้ยังไงนะคะ ใช้หมดขวดนี้แล้วนะคะ จะมารีวิวให้ฟังค่ะ หลังจากใช้น้ำตบนะคะ เราก็จะมาใช้เซรั่มนะคะ เซรั่มที่จูนใช้นะคะ ก็จะมีแค่ตัวนี้นะคะ Eucerin นะคะ Ultra White Spotless นะคะ Double Serum นะคะ ตัวนี้เขาจะมีสองหัวนะคะ พอกดออกมาเขาจะมีตัวที่มันเป็นไทอะมิดอล แล้วก็เป็นไฮยานะคะ เราก็จะเอาผสมกันข้างนอกนะคะ เขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลดเม็ดสีที่เกิดขึ้นใต้ชั้นผิวหนังบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะ อ่า ใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ รอยฝ้าบางๆเนี่ย ก็ค่อยๆจางนะคะ หมดแล้วนะคะ ซื้อต่อแน่นอนค่ะ และมอยเจอไรเซอร์ที่จูนได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Shiseido Vital นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะ แล้วก็เขาเคลมว่ายกกระชับด้วย แต่ตอนที่จูนซื้อจูนจะซื้อมาคู่กลางคืนด้วย แต่ตัวกลางคืนได้หมดไปแล้วนะคะ แต่ตัวกลางวันก็ยังอยู่ อ่า ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สามสิบ ด้วยนะคะ เนื้อเป็น Emulsion นะคะ บางค่ะ บางเบานะคะ เหมาะสำหรับใช้เวลากลางวันนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาเคลมว่าช่วยยกกระชับด้วย แต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสกินแคร์ มันไม่ใช่การฉีดโบท็อกซ์หรือใบฟิลเลอร์นะคะ ที่จะได้เห็นผลเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ จูนก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ กันแดด กันแดดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับอาชีพแม่ค้า ต้องเลือกที่ว่ามี พี เอ เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยกันแสง ยู วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะ ริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำมาเต็มแน่ค่ะ กันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเนื้อมันจะพอทาลงไปนะคะ มันจะมีความกระจ่างใสบนใบหน้านิดนึงอะค่ะ ทำให้หน้าเราดูไบรท์ขึ้นสเต็ปหนึ่งดีค่ะ เหมาะแก่การแต่งหน้าต่อได้เลย แล้วก็รองพื้นที่จูนใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ L'Oreal Paris นะคะ ตัวนี้ถูกและดี ใช้นิดเดียวค่ะ ก็ทั่วใบหน้าแล้วมันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบไบรท์ขึ้นนะคะ ดูแบบว่าแวววาวฉ่ำนะคะ หน้าสุขภาพดีค่ะ อันนี้ดีมากค่ะ ถูกและดีนะคะ ตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ สเปรย์น้ำแร่นะคะของยูเซอรีน ชอบมาก ตัวนี้มีไฮยาลูรอนนะคะ ใช้มาหมดไม่รู้กี่ขวดต่อกี่ขวดแล้วอะ ก็คือพอฉีดไปอะมันจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็แบบหน้ามันสดชื่นนะคะ เฟรชมากค่ะ ค่ะ สำหรับสกินแคร์กลางวันของจูนก็มีเท่านี้นะคะ ช่วงนี้ช่วงประหยัดนะคะ ใช้น้อยๆ ให้ถูกปัญหาถูกจุดของเรานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย